ท่านผู้ชมครับ มาดูประเด็นที่ค้างกันเอาไว้ เมื่อวานนี้อันเนื่องจากเศรษฐกิจไหมล่ะ ราชบุรี คนร้ายทำทีซื้อทอง และเอาสร้อยข้อมือทองคำ3 บาทหนี ท่านผู้ชม นี่วงจรปิด เป็นร้านทองเยาวราชดำเนินอยู่ที่ดำเนินสะดวกราชบุรี
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นนะคะ เข้ามาทำทีที่จะขอซื้อทอง น้ำหนักเส้นละ 3 บาทนะคะ มูลค่า 90,000 แล้วจังหวะที่พนักงานเอาสร้อยข้อมือ 3 บาทเส้นแรกไปให้ดูค่ะ ตอนแรกเนี่ยเขาสวมไม่ได้มันสั้นไป ก็เอาเส้นใหม่ไปให้ ทีนี้พอได้ใส่ข้อมือไปแล้ววิ่งหนีไปเลยค่ะ ใช้เวลาก่อเหตุไม่ถึง 1 นาที
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ แต่ช่วงค่ำ จับได้ครับ
จับได้นะคะนายณรงค์ยุทธปิโยอายุ 38 ปี จับได้พร้อมกับมอเตอร์ไซคันที่ก่อเหตุค่ะ
แล้วทองอ่ะ
ทองเขาบอกว่าเขาไปขายแล้วนะคะ ขายร้านทองที่สมุทรสงคราม 80,000 บาท แล้วเงินที่ได้ก็เอาไปใช้หนี้พนันออนไลน์ เหลือติดตัวแค่ 4,000 บาทค่ะ
ส่วนตัว
ส่วนตัว
ขายหมูกระทะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าขายอยู่ที่ถนนสายเลี่ยงเมืองอะค่ะ แต่ว่าเงินไม่พอใช้ เพราะว่าไปติดพนันออนไลน์ก็เลยเป็นหนี้ตัดสินใจก่อเหตุนะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชม
พอได้ทองมาก็รีบเอาไปขาย
แล้วตำรวจจะทำยังไงติดต่อไปที่ร้านทองที่เอาไปขายใช่ไหม
ค่ะ ให้นำทองมาคืนค่ะ เนื่องจากเป็นการรับซื้อของโจร เดี๋ยววันนี้ค่ะ ร้านทองก็จะนำทองของกลางมาคืนให้ที่สภ.ดำเนินสะดวก
หรือไม่นี่เพราะเข้าข้อหารับของโจร
ใช่ค่ะ
ทอง 90,000 เอาไปขาย
ค่ะ
80,000 มันชัดเจน นี่ทำให้ผมนึกถึงกรณีอีกแล้วที่ต้องพูดถึงแอนทองประสม ทำไมตำรวจทองหล่อถึงบอกว่า เพชรที่เป็นต่างหูราคา5 ล้าน
ค่ะ
ล้านเพชร รับซื้อไป 1.5 ล้าน ถึงไม่เข้าข่ายรับของโจรน่ะ ฮะ
ค่ะ
ไอ้นี่ 90,000
ค่ะ
เอาไปขาย 80,000
รับของโจร
ฮะ